ด้วยนะ
อ่าฮะ
พอเรา OTP นะคะ
บ
แล้วก็ให้เรากรอก OTP ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็
อ่าฮะ
จากนั้นนะคะ เราก็ไปกดโหลดแอป
ก็จะขึ้น นี่แหละค่ะ พอโหลดขึ้นโหลดแอปนะคะ ก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อคุณกดดาวน์โหลดนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันของ
ค่ะ
OneChat เข้ามาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เรานะคะ
อืม
เข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะ
อ่าฮะ
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้ว OneNewsGame อยู่ตรงไหน ให้เราเข้าไปที่ตัวของแชทบอท LocalLife นะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ให้เข้าไปเพิ่มเพื่อนนะคะ ที่ตัวของ OneNewsGame เองนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้แชทไปหา OneNewsGame สักสบายดีหรือเปล่า
อือฮึ
<laughs> หน้าตาดีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ กดเพิ่มเพื่อนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยนะคะ ที่ช่องด้านซ้ายมือด้านล่างของเราตรงนี้นะจ๊ะ
อือฮึพอ
วันนี้ไม่ได้ทันกันเนาะทันหรือเปล่าคะ
คือบางท่านอาจจะไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะพรุ่งนี้ยังมีอยู่ค่ะ
ใช่ไหม
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เราก็จะมีเกมให้คุณได้เล่นกันไป แต่วันนี้เนี่ยที่แน่ๆอยากให้ทุกคนนะคะโหลดแอปพลิเคชันให้สำเร็จก่อนกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เมื่อคุณโหลดแอปพลิเคชันแล้วเนี่ย นอกจากว่าคุณจะได้ร่วมสนุกเล่นเกมกับเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณยังจะได้รับสิทธิ์นะคะ ได้เป็นส่วนร่วมในการที่จะบอกว่าเป็นส่วนร่วมด้วยกันกับเรา ซึ่ง OneChat ของเราเนี่ยจัดได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันของคนไทยที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคนไทยทั้งในส่วนของผู้ประกอบการและก็ผู้บริโภคค่ะน้องดรีม ซึ่งของเราเนี่ยบอกเลยว่าราคาจะถูกมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ช่วงนี้นะคะเป็นสถานการณ์โควิดเนาะก็หลายคนนะคะเปิดหน้าร้านแล้วลูกค้าน้อย
อ่าฮะ
บางคนเปิดหน้าร้านแล้วไม่มีลูกค้าเลยค่ะ
ทำยังไงคะ
นี่เลยนะคะเข้ามาเลยนะคะในส่วนของ OneChat ของเรานะคะเราจะขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการค่ะ
อือฮึ
ทำให้มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะผู้บริโภคก็หันมาสั่งซื้อของออนไลน์กันเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
ผู้ประกอบการเองก็เช่นกันนะคะต้องมีการปรับตัวเนาะฉะนั้นแล้วนะคะการที่เรานะคะเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชันของเรา
อ่าฮะ
OneChat ของเรานะคะก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่มีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ทั้งร้านอาหารเองนะคะหรือท่านใดที่บอกว่าเป็นร้านขายของชำร้านโชห่วยอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เช่นกันนะคะเราไม่ได้คิดเรียกได้ว่า
ได้หมด ค่ะ
GP ที่เยอะที่สูงจนเกินไป
คิดค่า GP ที่ต่ำมากเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่จัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนไทยอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
และแน่นอนค่ะว่ายุคนี้เราต้องช่วยกันนะคะ ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งแอปของเรานะคะยังคงซึ่งเรียกว่าเป็น ด้วยสิ่งที่เราตั้งปณิธานไว้เสมอว่าเราเปิดแอปขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ และก็ชาวจังหวัดสงขลานี่แหละ ให้มาร่วมกันนะคะ อย่างพ่อค้าแม่ค้าอยากจะลงนะคะ ร่วมขายด้วยกันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ว่าเปิดหน้าร้านเพิ่มขึ้นมา บางท่านบอกว่าก็ลงแล้วกับแอปอื่นๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณจะสามารถเปิดหน้าร้านได้อีกที่หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่า และก็ที่สำคัญนะคะ คุณจ่ายค่า GP ที่ถูกลงด้วย และที่สำคัญอีกก็คือว่าทุกคนนะคะที่สั่งสินค้าจากทางร้านเราเนี่ยเขาก็จะได้รับนะคะสิทธิประโยชน์จากเรามากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการได้รับแต้มคืนทุกครั้งกับการซื้อสินค้าของ OneChat และนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกเล่นเกมกับเราในทุกๆวันด้วยนะคะน้องดรีมซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมกันตั้งแต่เวลากี่โมงคะ
ตั้งแต่เวลา 18:30 น.นะเข้าฟังพวกเราเมาส์มอยฟังพวกเราแบบว่ารีวิวอะไรไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
อ่าฮะ อ่า
โดยพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของการรีวิวอาหารด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะโอ
อาจารย์เกมจะมารีวิวอาหารพรุ่งนี้
้ บอกเลยค่ะน้องดรีมทุกๆวันอังคารเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าแทบจะแบบว่าอดมื้อเย็นไม่ได้เลย
เด็ดดัง by OneChat เฮ้ยจะบอกแล้วว่าแบบปลื้มปริ่มมากๆเลยนะคะใครที่บอกว่า
<laughs> อ่าฮะ
อยากจะแบบ เฮ้ยกินอะไรดีคิดไม่ออกแล้ว
อ่าฮะ
คำถามโลกแตกคือกินอะไรดี
จริงเวลาที่เราจะไปที่ร้านนี่จะกิน
และคนตอบของเรามาว่าอะไรก็ได้
อ่าจริง
ได้หมด
<laughs> แต่พอสั่งนี่มาไม่เอาอะอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะแต่บอกเลยว่า
เดี๋ยวเราจะมารีวิวใครที่ดูเราอยู่ก็ไม่ต้องคิดเมนูแล้วพรุ่งนี้ก็คือกินเมนูนี้ได้เลย
อ่า อ่าฮะ พรุ่งนี้นะคะอาจารย์เกมกับน้องดรีมเนี่ยจะนำเมนูอะไรมาฝากกันบ้างจากร้านไหนเนี่ย่
ใช
รับรองเลยค่ะว่าทุกๆวันอังคารเราจะรีวิวร้านเด็ดๆร้านดังๆถ้าไม่เด็ดถ้าไม่ดังเราไม่จัดแต่บอกเลยค่ะว่าร้านไหนที่เราจัดนั่นแหละคือร้านเด็ดแล้วก็ร้านดังแล้วก็รีวิวกันให้
สุด
เห็นกันแบบเพียวๆเลยว่าอร่อยจริงไหม
ๆสุด
โดนใจจริงไหมรับรองได้ว่าถูกใจทุกคนแน่นอน
ๆทานจริงเล่นจริงอร่อยจริงนะคะเดี๋ยวเจอกันได้พรุ่งนี้เนาะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
วันนี้ใครที่ตอบถูกก็ยินดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งนะคะในรูปแบบของรายการของเราเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 18 นาฬิกาเจอกันตั้งแต่
ค่ะ
18 นาฬิกาเนี่ยมาเจอกันที่หน้าแพลตฟอร์มนะคะในการไลฟ์สดเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่คุณเปิดมาหาเราในช่วงเวลา 18 นาฬิกากดไลค์กดแชร์สาธารณะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีสิ่งดีๆที่จัดให้กันไป เพราะว่าอย่างวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยน้องดรีมเราก็จะมีการช่วยเหลือผู้ประกอบการเนาะ
ใช่แล้วค่ะก็คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราก็จับมือผู้ประกอบการหลายท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะเราก็จะช่วยทุกท่านเต็มที่เลยนะคะในการที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของอาหารก็ดีนะคะที่ตั้งของร้านก็ดีนะคะเรื่องของราคาสินค้าก็ดีอยากจะให้เราโปรโมทอะไรนะคะก็บอกมาได้นะคะ
อาใช่ค่ะ แล้วก็ทุกวันอังคารก็เจอกับอาจารย์เกมนะคะ ในช่วง การรีวิว
เด็ดดัง by OneChat นั่นเอง
ถูกต้องค่ะแล้วก็ทุกวันพฤหัสนะคะ ก็จะมีคนดังนั่งคุยนะคะ ให้คุณได้
ค่ะ
มาสนุกสนานเพลิดเพลินใจกันแต่ละวีคเนี่ยก็จะไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าการติดตามรับชมรายการของเรามีช่วงพิเศษที่จัดแจกแต้มพิเศษกันไป แล้วก็ในช่วงของ One News Game ของเรายังคงแจก 10,000 แต้มกันเช่นเคยทุกๆวันนะคะ แล้วก็แจกกันยาวถึงปีหน้าเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกๆแต้มที่คุณได้ไปใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าของเราได้ทั้ง 4 บริการนะคะ
เอาละค่ะก็หลายคนก็เชื่อว่าหลายคนให้เล่นเกมมันอยู่ตอนนี้กำลังเพลินเลยเนาะ
อะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังเล่นหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราพูดถึงอะไรกันก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าโหลดแอปพลิเคชัน OneChat ไปนะคะซึ่งถ้าคุณได้แอป OneChat ไปแล้วเนี่ยนอกจากว่าคุณจะได้ร่วมสนุกเล่นเกมกับเราแล้วที่ชิงนะคะเป็นแต้มที่แจกกันไปวันละ10,000แต้มแล้วนะคะคุณยังจะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่เข้าไปอ่านข่าวซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะใช้ในการตอบคำถามได้เลยเพราะว่าเราจะใช้นะคะคำถามจากข่าวของเราก็คือ
ค่ะ อืม
Local News นี่แหละค่ะจำนวน 70% ใช่ค่ะแล้วก็เป็นความรู้ทั่วไปอีก
70% ค่ะ
30%นะคะรวมแล้วเป็น 100%แต่ไม่ใช่100ข้อนะคะแค่10ข้อเท่านั้นค่ะคุณสามารถที่จะตอบคำถามกันได้แบบง่ายๆพูดถึงอยากจะได้ตัวช่วยในการตอบคำถามต้องทำยังไงคะน้องดรีม
ต้องเข้าไปอ่านข่าวเท่านั้นเลยค่ะ
อ่านข่าวหนึ่งล่ะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปในกลุ่มสปอยด้วย
คือถ้าไม่อ่านข่าวนี่คือจบเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าออกในข่าว 70% เลยนะคะย้ำเสมอเลยว่าออกในข่าว
ใช่ค่ะ
70% นะ
อะฮะ
แล้วก็ในกลุ่มสปอยก็ช่วยได้เหมือนกัน
กลุ่มสปอยนี่บอกเลยว่าช่วยได
คือนอกจากข่าวแล้วนะพี่ดาด้ารู้ไหมยังมันจะมีการเล่นเกมในนั้นด้วยบางทีวันดีคืนดีอารมณ์ดีแอดมินอารมณ์ดีก็มาแจก
้ อานั่นไง แจกเสียดื้อๆค่ะ
ดื้อๆเลยแจกแต้มนะคะ อยากแจกอารมณ์แบบอยากแจกเหงาเหงาอยากแจกแจกดีกว่านะจ๊ะ
อา อะไรประมาณนั้นคือแอดมินของเราใจดีค่ะน้องดรีมเพราะว่าเห็นสภาวะแบบนี้แล้วรู้สึกแบบว่าโอ๊ยอยากแจกกันมากๆเลยทีเดียวตอนนี้เกมของเราเป็นไงคะ
อ๋อตอนนี้ระบบของเกมเมื่อกี้ที่ไฟดับอะเนาะอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะก็ตอนนี้นะคะเกมหลุดไปเดี๋ยวให้เข้าใหม่ นะคะเดี๋ยว 1 ทุ่ม 15นะคะเข้าใหม่นะคะเข้าไปใหม่นะเข้าไปเล่นเกมใหม่นะ
อือฮึ ก็แสดงว่าตอนนี้ทุกคนที่ยังไม่ได้เข้าไปก็มีโอกาสอยู่อย่าลืมค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนึงนะคะในการเข้าร่วมเล่นเกมนะคะในช่วงเวลา 19:15 น
ใช่ 15 นาทีนะคะ
เกมก็จะเริ่มขึ้นนะคะซึ่งปกติเนี่ยเกมจะเริ่ม 19 นาฬิกาแต่วันนี้เนื่องจากเมื่อสักครู่ไฟ
มันขัดข้องเล็กน้อยนะคะก็เดี๋ยวเข้าไปตอน
เกิดขัดข้องทางเทคนิค
1 ทุ่ม 15แล้วกันนะคะอีกรอบหนึ่ง
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ชมผ่านไลฟ์อยู่นะคะโหลดแอปพลิเคชันกันแล้วหรือยังคะโหลดนะคะ
ค่ะ โหลดแล้วยังโหลดแล้วยังเดี๋ยวขึ้นอีกรอบนึงดีกว่าค่ะโหลดยังไงแล้วตอนนี้ทุกคนมีโอกาสเท่าๆกันแล้ว
อ่า อะฮะพอจะมีเวลาในการโหลดนี่ค่ะขั้นตอนของการเล่นเกม
<laughs> นะคะ
One News Game ของเราสำหรับผู้ใช้ใหม่ค่ะ เตรียมโทรศัพท์มาสแกนกันได้เลยนะคะ
โหลดมาก่อนนะคะนี่คือ QR code ค่ะทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะสแกน
อืม
QR code มีเวลาให้ทุกคนเต็มที่ไปเลย
อ้าวสแกนเลยค่ะถ้าสแกนเสร็จแล้วนะคะก็จะขึ้นจอมาเป็นรูปแบบนี้นะคะเอาละค่ะหลังจากที่สแกน QR code ปึ๊บ มาแล้วค่ะก็คือกรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปเลยนะคะเบอร์อะไรก็ใส่ไปตึ๊ดๆๆๆๆให้เรียบร้อยนะคะพอกรอกเบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วก็สมัคร
ต้องรอ OTP ด้วยนะ
ก็จะมีแบบว่าส่งเข้ามาแล้วก็คลิกคำว่าสมัครนะคะ
อย่าลืมรอ OTP นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าให้กรอกเบอร์โทรที่เราเป็นเจ้าของโทรศัพท์นะคะ เพราะมันจะมี OTP นะคะส่งเข้าไปอย่ากดสุ่ม 4สุ่ม 5
<laughs> อย่าไปใส่ เบอร์กิ๊ก <laughs> อย่าไปใส่เบอร์กิ๊กนะ
นะคะ เพราะว่าต้องรอเลข OTP เพื่อเอา
อ่าฮะ
OTP ไปกรอกอีกทีนึงนะคะ แล้วก็กดคำว่าสมัครใช่ไหม
เพื่อเป็นการ ยืนยันตัวตนนะคะโอเคสมัครนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดสมัครนะคะนี่เลยค่ะ
ตั้งค่า
ใส่ชื่อ
Username password ใช่ไหมคะ
ก็คือชื่ออะไรใส่ชื่อของผู้ที่เล่นเกมนี้แหละค่ะกรอกไปให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะมีส่วนในเรื่องของการช่วยนะคะ เวลาที่เราเล่นเกมได้เราก็จะแบบว่า
เวลามีการยืนยันตนนะคะพี่ดาดา
ถูกต้องใช่ค่ะมันใช้คือหลายคนบอกเอ้าเอาชื่อเราไปทำอะไรไม่ได้เอาไปทำอะไรค่ะเพราะว่าเพื่อสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับจากทาง
ใช
OneChat ของเรานี่แหละเพราะว่าเราจะให้จะได้รู้ว่าให้ถูกคนไม่ได้ให้
่
O <laughs> ไม่ได้ให้ O IO ไปนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็กรอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ
อืม
โอเค มันจะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเห็นมุมล่างขวามือไหมคะ สีฟ้าๆค่ะ กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยค่ะ นะคะ ก็พอกดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันของเราไปอยู่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่านแล้วนะคะ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้โหลดไว้ค่ะ มี OneChat แอปเดียวมีดีดีค่ะ ได้ทั้งส่วนลด ได้ทั้งส่วนแจก ส่วนแถมเยอะแยะมากมายค่ะ เราอยากให้ทุกคนหันมาใช้ OneChat กันนะคะ นี่คือแอปพลิเคชัน OneChat ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของแพลตฟอร์มของคนไทยที่ทำเพื่อคนไทยอย่างแท้จริงนะคะ ร่วมกันนะคะ ใช้แอปของเราค่ะ เงินทองไม่รั่วไหลอยู่ในเมืองไทย แล้วก็เงินที่ได้มาก็พัฒนาประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ
ใครที่เข้าเกมเมื่อกี้นะคะออกจากเกมมาก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเข้าใหม่นะคะพร้อมๆกันนะคะตอน
<laughs>
1 ทุ่ม 15 นาทีนะคะ 19:15 นาทีนะคะเดี๋ยวเราเข้าเกมไปพร้อมๆกันนะคะตอน
อ่าฮะ อืม
19:15 นาทีนะคะเมื่อกี้มันอาจจะหลุดไปเนาะ
เหลือ ใช่ค่ะ เหลือเวลาอีก 5 นาทีนะคะ ก็เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยท่านที่โหลดแอป OneChat มาใหม่เนี่ย
ค่ะ
ก็เข้าไปในแอปเราเนี่ยก็กดไปได้เลยนะคะ ซึ่งจะมีให้เพิ่มเพื่อนด้วยนะคะ
ใช่แล
ก็กดเพิ่ม้เพื่อนให้เรียบร้อย
ว
เดี๋ยวก็จะสามารถที่จะเล่นเกมร่วมกับเราได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็วันนี้อาจจะแบบว่า เอ้ย อาจจะเป็นครั้งแรกที่เข้ามา แล้วก็อาจจะได้ร่วมเล่นเกมเป็นครั้งแรก อาจจะงงๆนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการฝึกเล่นไปก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เล่นกันแบบ เดี๋ยวให้น้องดรีมบอกเคล็ดลับว่าคุณจะสามารถเล่นเกมกับเราได้ง่ายตอบคำถามได้ง่ายๆยังไงบ้างค่ะ
นี่เลยนะคะอันดับแรกค่ะมีอยู่ในแอปของเราเลยค่ะนั่นคือข่าวค่ะ
อ่าฮะ
นะคะก็เข้าไปเลยนะคะที่ Local News ค่ะแล้วก็เข้าไปที่ในส่วนของ One Chat นะคะแล้วก็เข้าไปที่นี่เลยค่ะเข้าไปที่คำว่าข่าวหรือคำว่า New นะคะ
อ่าฮะ
ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เราเข้าไปอ่านข่าวเนี่ยเข้าไปอ่านเฉพาะในส่วนของสำนักข่าว Local News เท่านั้นนะคะ
อ่าฮะคือข่าวเนี่ยจะมีข่าวข้อมูลเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับสงขลาเราในจังหวัดบ้านเรานี่แหละ
เยอะแยะ ใช่ ใช่ค่ะ
คือคุณสามารถอ่านข่าวได้ทุกข่าว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับจริงๆนะคะที่จะเอามาเล่นเกม
ที่จะเอามาเล่นเกม
ก็ขอย้ำว่าในเกมของเราเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเนื้อหาจากข่าวที่เป็นของ local news เท่านั้นนะคะ คุณก็ถ้าอยากรู้ว่าเอ้ยข่าวไหนนะที่เราจะเอาไปตอบในคำถามได้ คุณก็คลิกไปที่ local news นะคะ หลังจากนั้นก็ไปอ่านนะคะ ซึ่งเราก็จะสรุปเป็นเนื้อข่าวสั้นๆอยู่แล้ว ถ้าคุณอ่านคุณก็สามารถที่จะตอบได้แน่นอนนะคะ ถึงเวลา
จริงๆนะพี่ดาด้าอีกอันหนึ่งนะง่ายมากๆเลยเราเข้าไปที่
ค่ะ ยังไงคะ
Chat One New Game
อ่าฮะ
แล้วก็มันจะมีข่าว รันมาให้เลยอ่ะใช่ค่ะ
สำหรับเลยใช่ไหม
4-5 หัวข้อ
<laughs>
ง่ายมากๆเลย
คือเรียกว่ายั่วกันขนาดนี้ให้อ่านกันขนาดนี้เนี่ย
คือที่เราเอาขึ้นมาออกหมดเลยนะแล้วก็มัน1
ถูกต้อง
2 3 4สไลด์ไปด้านซ้าย แล้วก็ไปอ่านกี้คลิกง่ายมากเลยแค่อ่านให้ฟังแค่นั้นแหละ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องคราวนี้ก็คือพอเล่นเกมนี่ก็คือเข้าไปใน
<laughs> ค่ะ
local news ของเราใช่ไหมคะแล้วก็มันจะมีในปุ่มสีแดงๆที่เป็นเหมือน
ใช่
play อะค่ะก็กดปุ่มนั้นแหละเพื่อที่จะเล่นเกมนะคะแค่นี้เองค่ะซึ่งก็จะมีคำถามขึ้นมาแล้วก็มี choice ให้เลือกกขคง4 ข้อนะคะถ้าเราอ่านข่าวเราก็สามารถตอบได้นะคะ
อ่ากดเล่นไป ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
70% สำหรับข้อมูลจาก local news
ค่ะ
30% นะคะเป็นความรู้ทั่วไป
ความรู้ทั่วไป
ถามกันแบบง่ายๆอย่างเช่นวันนี้ MC ชื่ออะไร อะไรอย่างนี้
MC สวยหรือเปล่าวันนี้ตอบง่ายมากเลย
<laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ และก็แน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณตอบได้ตอบถูกหมดทั้ง10ข้อนะคะเราก็จะมี
ค่ะ
10,000 แต้มที่จะแจกให้กันไปสำหรับทุกท่านที่ตอบถูกนะคะนั่นก็คือท่านที่ตอบถูกแล้วก็เร็วที่สุดท่านแรกก็ได้ที่1ไป
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งที่1เราจะแจกให้นั่นก็คือ 2,000 แต้ม
2,000 แต้มค่ะ
เหลืออีก 8,000 แต้มทำยังไงคะน้องดรีม
อีก 8,000 แต้มเราให้ทุกคน
ที่เหลือ
แต่ให้ทุกคนที่ตอบถูกเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
ถ้าตอบผิดเราไม่ให้
สมมุตินะคะว่าวันนี้ตอบถูกกัน10ท่านนะคะท่านแรกตัดไปก่อนเลยเร็วที่สุดก็รับไป
<laughs> ค่ะ
2,000 เหลืออีก
ใช่
8,000 แต้มเราก็ถัวเฉลี่ยให้กับ9ท่านที่เหลือนะคะ
ใช่แล
ได้คนละเท่าไหร่ก็รับไปเลยนะคะแต่ว่าคุณได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับแต้มยังไม่ได้
้ว
100% นะจะ 100% ก็ต่อเมื่อคุณยืนยันตัวตนค่ะต้องยืนยันตัวตนหลังจากที่รู้แล้วว่าเราคือผู้โชคดีในวันนี้ก็ยืนยันตัวตนให้เสร็จสิ้นก่อนเวลา 18:30 น.ของวันถัดไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ฝากกันด้วยค่ะนี่คือสิ่งที่เราทุกคนนะคะสามารถทำได้และก็ไม่ยากด้วยค่ะวันแรกๆก็อาจจะรู้สึกงงๆนิดนึงแต่ก็ถ้าเกิดว่าเล่นเกมกับเราทุกๆวันก็จะรู้เลยแหละเคล็ดลับเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะคะก็สามารถเล่นกันได้ร่วมสนุกกับเราได้ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ1นาทีนิดๆเตรียมตัวกันเลยนะคะเพื่อที่จะเข้าไปร่วมสนุกเล่นเกมกับเรานะคะ
อ่า
10,000 แต้ม
ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอยู่นะพี่ดาด้า
ดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ
ใช่นะคะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะอะไรก็ไม่รู้
อะฮะ <chuckles>
นะคะแล้วใครที่บอกว่าตอนนี้นะคะออกจากบ้านทุกวันต้องมาทำงานน้องหลายคนต้องทำงานอยู่แล้วแหละบางคนก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
work from home หรอก
ใช่ค่ะ
บางคนต้องมาทำงานนะคะก็อย่าลืม save ตัวเองกันด้วยนะคะใส่แมสให้เรียบร้อยนะแล้วก็
อือฮึ
พกเจลแอลกอฮอล์เรียบร้อยเรียบร้อยไปเลยนะทำตัวเองให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้หลายคนบอกว่าแมสอย่างแค่ชั้นเดียวเนี่ยไม่เอาแล้ว
อืม เอาไม่อยู่
โดยเฉพาะคนที่ต้องไปในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าไปในที่
ค่ะ
ผู้คนมากมายแต่ถ้าสมมติว่าเราไปในพื้นที่ที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้ไปวุ่นวายกับใครมากมายก็โอเคหนึ่งชั้นก็พอได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
save จริงเนี่ยเขาบอกว่าชั้นแรกก็เป็นหน้ากากอนามัยชั้นที่สองก็เป็นหน้ากากผ้า
หน้ากากผ้าใช
บางท่านบอกว่าขอสองเลยหน้ากากอนามัยสองเลยอะไรอย่างงี้
่ อื ม
ได้หมดค่ะ ขอแค่อย่าลืมที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
ใช่ให้มันปิดให้หมดอะค่ะให้มันปิดใต้คางปิดด้านข้างปิดด้านบนนะให้มิดชิดมันจะได้มีอะไรลอดเข้าไปอะเนาะพี่ดาด้าเนาะ
ใช่ ปิดให้มิดชิด ใช่ค่ะ แล้วเขาแจ้งมาด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่า เฮ้ย กลุ่มเสี่ยง เหมือนบางท่านเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ทำงานในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
เราต้องแบบว่าพยายามอย่าไปอยู่ข้างหลังคนที่เขาเป็นอะบางทีแบบว่าเวลาเขาไอจามแล้วก็อาจจะออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ มันจะเล็ดลอดออกไปใช่ไหมคะอืม
เราต้องเซฟให้มากที่สุดเลยนะคะ
อื
เพราะว่าเชื้อตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยไม่แสดงอาการด้วยสิ
ม ใช่แล้วก็รุนแรงกว่าเดิมด้วยนะ
บางคนเนี่ยเป็นไปแล้วเนี่ยพอรู้ๆเป็นเนี่ย
อืม
5 วันอาการทรุดละ
อ่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะพี่ดาด้า
ตอนนี้เริ่มแล้ว สู้ๆนะคะ
เข้าไปในเกมเลยค่ะเล่นเกมกันค่ะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อ่านโจทย์ให้ดี แล้วก็ดูช้อยให้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วว่า เอ้ยคำตอบนี้ใช่
ตอนนี้น่าจะไม่มีคนฟังแล้วพี่ดาด้าเขาไปเล่นเกมกันหมดแล้วแหละ
<laughs> สำหรับท่านที่ชมไลฟ์อยู่ ก็อาจจะงงๆนิดนึง ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาใช้แอปพลิเคชันของเราให้มากๆนะคะ เพราะว่าจะได้คุ้นชิน แรกๆอาจจะงงๆเนาะน้องดรีม เพราะว่าเหมือนตัวของดาด้าเองเนี่ย
อืม อะไรใหม่ๆก็จะแบบนี้แหละ
<laughs> มันก็จะคักๆเขินๆไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเข้าเล่นเกมกันทั้งหมดกี่ท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะวันนี้ 10,000 จะแจกให้กับใครบ้าง ยังไงก็ฝากกันด้วยก็แล้วกันนะคะ สำหรับการร่วมสนุกเล่นเกมกับเราเนี่ย ตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านนะคะ อาจจะแบบว่าพอ 18:30 น.มารอเราในแอปแล้ว <laughs> เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เราปรับกันวันนี้เป็นวันแรกค่ะ ในการที่แบบว่ามาออกอากาศผ่านหน้าแพลตฟอร์มของเราก็คือหน้าไลฟ์นี่แหละ ซึ่งเข้ามาแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันไป
ตอนนี้ไปข้อที่สี่กันแล้วใช่ไหมคะเนี่ย น้องข้อที่สามผ่านไปแล้วตอนนี้118คนค่ะผู้เข้ารอบของเรา
ตอนนี้เหลือกี่คนคะน้องดรีม นะ เดี๋ยวนี้คนเล่นเกมของเราเก่งๆนะคะ สามารถตอบถูกตอบกันแบบง่ายๆ
แบตหมด
เพราะว่าคือเรียกว่ารู้แนวแล้วล่ะว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถต
ใช
อบคำถามของเราได้
่ใช่
ตื่นเช้ามาก็
อ่านข่าว
อ่านข่าวเลย
ใครที่ไม่ได้ค่อยอ่านข่าวนะคะก็นี่เป็นข้อดีนะทำให้เราได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารบ้านเมือง
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ข้อมูลโควิด -19 นะ
และที่สำคัญเนี่ยแอปของเรานะคะ ก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารที่คุณเชื่อถือได้เลยนะคะ ว่า
ใช
ข่าวของเราทุกข่าวเนี่ยผ่านการกลั่นกรองมาอย่างดี
่
ไม่มีเฟกนิวแน่นอนค่ะ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ
เข้าไปอ่านได้นะคะ ใครอยากรู้ว่าตอนนี้บ้านเราจังหวัดของเรา
ตอนนี้ข้อที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ซึ่งจังหวัดของเราเนี่ยไปไกลถึงไหนแล้วเนี่ยเราก็สามารถรู้ได้
ตอบติ๊กตอบติ๊กตอบ
เมื่อสักครู่หลายคนก็อาจจะงงตกลงว่าเราตอบถูกหรือเปล่า <laughs> ใครที่ตอบข้าวหน้าไก่ซามูไรนี่ไม่ถูกนะคะ
<laughs>
เพราะว่าที่ถูกก็คือข้าวหน้าหมูซามูไร
ข้าวหน้าหมูซามูไร
เพราะฉะนั้น
ตอนนี้ไปข้อเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ เมื่อกี้เราก็ไม่ได้เข้าเกมไม่ทันด้วยเหมือนกัน
อะฮะใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวนะลองเข้าไปดูอ๋อเข้าไม่ทันก็คือจบเลยเนาะ
ใช่ฉะนั้นแล้วทุกคนที่มาดูไลฟ์นะคะ ก็พอ 1 ทุ่ม 55 เนี่ย ก็ให้ทุกคนนะคะ
สแตนบาย
เปลี่ยนแพลตฟอร์มเข้าไปในของแอปพลิเคชันนะคะ OneNewsGame ได้เลยนะคะ
อะฮะ
เพื่อจะได้ไปรอเราอยู่ตรงนั้น
ใช่
นะคะ ไปรอเล่นเกมอยู่ตรงนั้นนะคะ
อะฮะแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีทั้ง มีโน้ตบุ๊กแล้วก็มีมือถือ
ก็
อาจจะดูไลฟ์
ใช้2อย่างเลยก็ได้นะ
ดูไลฟ์ของเราผ่านโน้ตบุ๊ก
อ๋อเลิศอยู่นะ
แล้วก็ไปเล่นเกมผ่านมือถือตอนนี้
ตอนนี้ไปข้อที่6 แล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะผู้ที่ตอบถูกเนี่ยยังคงเหลือเยอะนะคะสูงอยู่
เท่าไหร่คะ
ที่ 104ท่านค่ะ
104ท่านค่ะพี่ดาดา โอ้โห
โอ้โฮ
คือหมายความว่าทุกคนเนี่ยไปอ่านข่าวมาทำการบ้านมาอย่างดีแหละ
ใช่ มีคุณผู้ฟังบอกว่าขอคนละ500พออืมเอาเลยค่ะ
ถูกไหม พอเหรอคะ500
ก็ถ้าได้วันละห้า
เราแจกตั้ง 10,000นะ
ถ้าได้วันละ500ก็โอเคนะ
<laughs>
<laughs> 5วันก็2,500แล้วอะไรอย่างงี้ ดาด้าเคยร่วมเล่นเกมแล้วนะตอบไม่ทันสักทีหนึ่ง
<laughs>
<laughs> แต่ว่าพอเรามากระจายแต้มอย่างงี้นี่ดีนะคะเพราะว่า
ดีค่ะดีดีดี
คนที่เขาตอบแบบว่าอาจจะตอบช้านิดแต่ว่าตอบถูก
บางคนก็เน็ต คือตอบเร็วแต่เน็ตช้าพี่ดาด้าเข้าใจไหมเป็นไหม
อา ใช่ อืมม
ตอบไปแล้วแต่ว่ามันเพิ่งไปอ่ะมันเพิ่งไปอ่ะจ้ะ
ี เออ ใช่ๆแล้วพอแอดมินของเราใจดีเนาะบอกว่าเฮ้ยเอาเป็นว่าคนที่ตอบถูกเนี่ยก็ได้ถัวเฉลี่ยกันไปเขาก็
ทำยังไงอ่ะจ๊ะ อ่าแบ่งกันไป
happy เนาะ
ใช
คือถ้าต่อบถูกกันเยอะหน่อยก็โอเคล่ะ80-90ก็เหมือนมีคนมาเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เนาะตอนนี้ข้อ8แล้ว
เร็วมากเลยนะคะ
เหลืออีก 2ข้อ
อันดับหนึ่งเนี่ยคุณรีซ่าเหรอคะ
คุณริซ่านะคะ
อาแล้วก็ตามด้วยคุณ <laughs>
โอเคอร่อยมากหัวเราะอร่อยมากฮ่าฮ่าฮ่า
ข้อสุดท้ายแล้วค่ะสู้ๆนะคะทุกคนตอนนี้เหลือ92ท่านแล้วค่ะ
ดูซิว่าวันนี้จะได้ไปกี่ค
อาผู้เข้ารอบของเรานะคะแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดา
นนะ ใช่แล้ว รางวัลที่1นะคะเราให้ไป 2,000 แต้ม
อะฮะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะให้กันหารกันเอาเองเลยค่ะแต่ขอให้คุณตอบถูก
เหลือกี่พัน อะฮะถ้าถูกหมดทุกข้อแล้วก็เอา8,000ไปหารนะจ๊ะ
ใช
คุณจะได้แต้มนะคะก็ต่อเมื่อคุณยืนยันตัวตนแล้วก็ยืนยันตัวตนเนี่ยต้องก่อนเวลา
่
18:30 น
30 นาที
ของวันถัดไป
ใช่แล้ว
ถ้าคุณยืนยันตัวตนไม่สำเร็จก็ถือว่าเป็นโมฆะนะคะ
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีข้อข้องใจอยากสอบถามทำไม่ได้ติดตรงไหนไม่รู้เหมือนกันทักแอดมินมาได้นะคะ
อะฮะ ตอนนี้เกมจบแล้วค่ะน้องดรีมผู้ที่โชคดีรางวัลที่1ก็คือคุณรีซ่า
คุณริซ่านะคะยินดีด้วยค่ะ
แล้วก็ผู้เข้ารับทั้งหมด89ท่านก็เอา 8,000 หาร 88 นะจ๊ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีกับทุกท่านด้วยค่ะนี่คือความสนุกที่คุณจะได้รับจากเราในทุกๆวันนะคะกับการแจกแต้มในช่วงของ One News Game
ใช่แล้ว
8,000 สำหรับผู้ที่ตอบถูกทั้งหมดที่นอกเหนือจากที่1
ค่ะ
แต่ก็ที่1รับไปเลย 2,000 รวมแล้ว 10,000 แต้มและก็แต่ละวันไม่ใช่แค่ 10,000 แต้มนะคะน้องดรีม
มีแจกกันยิบย่อยอีกค่ะก่อนจะมาเล่นเกมนะคะแจกนู่นแจกนี่แจกเมื่อกี้ก็แจกไปแล้ว14 รางวัลค่ะ
ใช่ เขาเรียกว่าเป็นแต้มพิเศษนะคะ Special for you อย่างแท้จริงค่ะยังไงก็ฝากทุกๆคนกันด้วยแล้วกันนะคะร่วมเล่นเกมกับเราวันนี้ใครที่พลาดไปไม่ต้องเสียใจ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ วันนิวเกม ค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีอีกนะคะ พรุ่งนี้สนุกกับอาจารย์เกมกับน้องดรีมแล้วก็น้องเข้มข้น แล้วก็มาลุ้นเกมกันต่อนะคะ ว่าเราจะคว้ารางวัลไปหรือเปล่านะคะ
เอาละค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมกันนะคะอย่าลืมนะคะเราเป็นแพลตฟอร์มนะมาไลฟ์ใน Facebook แทนแล้วก็ไปเล่นเกมใน
อ่าฮะ
OneNewsGame นะคะ
พรุ่งนี้เวลา 18:30 น.เจอกันหน้าแพลตฟอร์มของเรานะคะ เข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมสนุกกับเราได้ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเรา One News Game หมดเวลาลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
I drive through the wind and rain, the red sky. Turn the radio on, oh wait. Clouds apart, then I see your face. Oh, ooh, it always makes me sad. All the things we had. Ooh, even though I want it back, something holds me back. If it ain't with you, I can't. Never gonna dance again. Never gonna dance again. Oh, oh, if it's over, understand. Never gonna dance again. Never gonna dance again. Oh, I got it. I see running, heart is cold. It would take a miracle. Even though I want it, can't lie, lie, lie. If it ain't with you, I can't. Never gonna dance again. Never gonna dance again. Oh.